Gluma Desensitizer เป็นน้ำยาที่ใช้ทาเพื่อลดและบรรเทาอาการเสียวฟัน การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ต้องฉายแสง ไม่ต้องทำแรงสิ้นนะคะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทันตแพทย์ทั่วโลก เหมาะสำหรับทันตแพทย์ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัชดา ระวีวัฒน์นะคะ จากบริษัท Kulzer ประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Gluma Desensitizer นะคะ เป็นน้ำยาที่ใช้ทาเพื่อลดและบรรเทาอาการเสียวฟันสำหรับทันตแพทย์นะคะ ในเรื่องของปัญหาการเสียวฟันเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่คนไข้จะมาหาคุณหมอนะคะ แล้วถ้าคุณหมอรักษาไม่หาย ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าดีขึ้น เขาก็จะเปลี่ยนสถานที่รักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลคลินิกเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยทำให้เขาไม่เชื่อมั่นในตัวคุณหมอ การเสียวฟันนะเกิดได้หลายสาเหตุนะคะ หลักๆก็มาจากเรื่องของเหงือกร่นนะคะ คอฟันสึก ฟันแตกร้าว หรือฟันผุ คุณหมอจะเป็นผู้วินิจฉัยว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็จะเลือกใช้วิธีการรักษา ผลิตภัณฑ์นี้ได้การยอมรับและได้รางวัลจากวารสารทันตแพทย์ที่ชื่อว่า Reality นะคะ เราได้ ห้า ดาว เป็นวารสารที่ทันตแพทย์ยอมรับ แล้วก็ในขวดหนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะประกอบไปด้วย ห้า มิลลิลิตร นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เรายังมีขวดบรรจุภัณฑ์ที่ดีก็คือเราเรียกว่า drop control เวลาคุณหมอใช้งานปกติถ้าเราหยดการใช้งานลงไปเนี่ย มันชอบหกเลอะเทอะ ทีนี้เขาก็พัฒนาในขวดรูปแบบใหม่ ซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เราสามารถ control ได้ มันจะออกมาทีละหยดทีละหยด ปริมาณทั้งหมดก็อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ หยดใช้งานได้เยอะมากขึ้น แล้วตัวน้ำยาเองเนี่ยเขาจะมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็ว ก็คือว่าเมื่อเขาเข้าไปทำปฏิกิริยาในท่อเนื้อฟันนั้นก็จะเรียกว่าโปรตีนพักหรือโปรตีน septa มันจะไปบล็อกตัวของเหลวทำให้ของเหลวในนั้นหยุดการไหลเวียน ดังนั้นตัวนี้มันก็เลยจะทำให้อาการเสียวฟันหายไปได้ถึง หนึ่ง ปีครึ่ง การใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยาก อันดับแรกถ้าทาตรงคอฟันสึก หมอก็ปรับพื้นผิวให้สะอาด แล้วก็ทาน้ำยาลงไป แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ วินาที แล้วหลังจากนั้นเราก็เป่าแห้ง แล้วก็ค่อยล้างส่วนเกินออก แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ต้องฉายแสง ไม่ต้องทำแรงสิ้นนะคะ แต่ในกรณีที่ต้องการอุดฟัน คุณหมอทำขั้นตอนการอุดฟันปกติก็คือ etching ก่อน คุณหมอค่อยทาน้ำยาตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือทิ้งไว้ สามสิบถึงหกสิบ วิ เป่าแห้ง แล้วก็ล้างน้ำออก แล้วหลังจากนั้นก็ทำวิธีการอุดฟันต่อไปได้เลย ตัวนี้ยังสามารถใช้ร่วมกับงานที่เป็นงานครอบฟันได้ คุณหมอก็เตรียมพื้นผิวตามปกติของงานครอบฟันเลย แต่ก่อนที่จะไปครอบฟันนั้น เราสามารถใช้ตัวนี้ทาก่อนได้ ทาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เหมือนเดิม สามสิบถึงหกสิบ วิ เป่าแห้งแล้วก็ล้างออก แล้วหลังจากนั้นก็ขั้นตอน bonding หรือว่า luting cement แล้วก็ครอบชิ้นงานตามปกติได้เลย และสุดท้ายจะทาซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ Gluma Desensitizer นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของ Kulzer ที่มีมายาวนานมากกว่า สามสิบ ปีแล้ว ใช้งานง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยาก เหมาะสำหรับทันตแพทย์ทุกๆท่านค่ะ